สวัสดีครับพี่น้องครับผม กลับมาฮอดบ้านสวนแล้วครับผม มื้อนี้เพิ่นเปิดน้ำคลองครับพี่น้องครับ เอ้ถ้าเปิดที่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ สายยาวครับพี่น้อง ว่ะ ไปสายยาวครับ เห็นเบื้องอันนี้นี่คือน้ำที่เฮ็ดนาปังนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ เหลืออยู่ประมาณไร ยังไม่ทันเกี่ยวครับของอ้าย เฮ้ยเอาน้ำบ่ครับ
เขาเขาผมให้ตอก
โอ้เขาบ่ทันถอกฮอดใสครับนี่เอาฮอดใสนี่
สร้างคนแล้ว
ฟังทางอันเลยอัน
ไปเขียน จากนี้จากอุ้มนี่ละ พูดแล้วไปหอดมองจักไง
บ่แม่นบ่แม่นทางมันมีแม่นบ่
บ่บ่คอนเงี้ยบอกบอมไหมเห็นนอกบอมไหม
อ๋อครับ
ตอกพูดแล้วหวยมับเลย
บ่ทันได้ถอกบ่
ตอกหมูข้างล่าง
โอ้
ไม่ตอกข้างเพิ่นน้ำนุ่มว่าน้ำนุ่ม
ผมนึกว่ามันสิเอา สิบเลี้ยวพร้อมกันซะเด้
ว้า
เอา เพิ่นเขายังบ่ทันได้ถอกครับพี่น้อง เอาให้เบิ่ง น้ำเส้นนี้นี่ไปฮอด ปากทาง นะครับ โอ้หล่นคลองเลยพี่น้อง เออ เต็มคลองเลยครับนี่ โอ้ อันนี้ ตากะงามครับข้าวโพดไหม พี่น้อง ข้าวโพดตา งามครับ ถามเพิ่นว่าหัน เขายังบ่ทันถอกเอ้ยถอกแล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้แก่เพิ่นย้านบ่แก่ เอาฝนก็ มามาไปไปเขาเอิ้นว่าหยังก่อ มามาหยุดหยุดแม่พี่น้อง โอ้เพิ่นปลูกแตงข้างนำตัวนี้ แตงข้างนี่สิเป็นแตงกระดิ่งหรือแตง แตงขาวยาว โอ้น้ำเต็มคลองเลยพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศครับ เลิกงานมา ผมก็ได้มานี่ละ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม ชีวิตไร่ชีวิตนายามมื้อแลงกลับมาก็มาเบิ่งไร่เบิ่งนาครับพี่น้อง น้ำคลองยาวเด้พี่น้อง เส้นนี้นี่สิประมาณ แปดโลครับ แปดโลแล้วต่อไปฮอด อ่าหยังก็ไอ้ กูไหมปางกูบันตำบลขวาวอ่ะอำเภอเมืองอ่ะพี่น้อง เป็นสิบ สิบขึ้นสิบโลขึ้นพี่น้อง นะครับเบิ่งไอ้ข้าวโพดเพิ่นเนี่ย ป๊าดมางามคักแต่ ข้าวโพดตาไหมพี่น้อง เออ มาดูว่ามันคักแต่ อันนี้นี่ เพิ่นอันนั้นเหรอเด้พี่น้องนี่อัน นั่นนั่นนั่น เพิ่นเด็ดแล้วแต่คลิปก่อนนั่นผมให้เบิ่งว่ายังบ่ทันเด็ด นะครับ วันนี้เพิ่นเด็ดแล้วพี่น้อง โอ้ยาวไปขันยางไปกะดินั่นเถอะเอ้ยบ่ทันได้ย่างมาฮอด อุ้มไผ่เพิ่นจักเที่ยอยู่ เดี๋ยวไปย่างเบิ่งจักบาทกันนะอุ้มไผ่นี่ มีหยังเนี่ยตะกี้เป็นหม่องสร้าง เถียงนาเพิ่นครับพี่น้อง นี่ อุ้มไผ่นี่ นี่ ผมว่าเข้าไปดอกมันมืด เริ่มมืดแล้วพี่น้อง ตกแรงมาเทิงฟ้าครึ้มพร้อม ให้เบิ่งกอไผ่เลยครับนี่ ต้นบักม่วง นี่บักม่วงบ้านนี่ครับ ม่วงบ้านเฮาม่วงน้อยเฮาม่วงใบโบก เพิ่นเอิ้นว่า นะครับ โอ้แล้วเบิดแล้วเกี่ยวพุ่น ทงไห้ทงหน้าแดงใจวายอยู่พี่น้อง นี่ถ้าเกี่ยวเขาแล้วที่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ลงแล้วอาทิตย์หน้า น่าสิเอาน้ำลงเหมิดครับ ว่านบัดนี้ว่านเขาหน้าปีครับพี่น้อง แถวนี้สิเฮ็ดข้าวเหนียว นะครับ ข้าวเหนียวเฮานี่ละแล้วก็ข้าวเจ้าก็สิเป็นข้าวมะลิครับพี่น้องครับ ทงกว้างครับแถวนี้ แต่ว่าน้ำคลอง น้ำคลองเขาเอิ้นว่าหยังก่อนน้ำคลองสองสาย ผู้ใดไม่น่าแถวนี้นี่ โอ้ยบ่อึดครับน้ำ เดี๋ยวถึงหน้าปังหน้าปี ผู้ใดดูเห็ด ปีละสามเที่ยวครับพี่น้องครับ เรื่องข้าวโพดสอนข้าวโพดเนาะสอนข้าวโพดตาเนาะครับ งามครับ เพิ่นขายด้วยครับเอาไปขายดินี่ ไปขายตลาดประชารัฐ ตำบลครับ แต่สั่งก็มีคนมารับเพิ่นเอ๊ะส่วนหลายผมเห็นคนมารับเพิ่นเด้ครับพี่น้อง มาสะออนครับ โอ้น้ำแหมน้ำมาใสครับใสเนี่ยอันนี้น้ำคลองนี่ เพิ่นสูบมาจากน้ำซีเด้พี่น้อง เนี่ย น้ำชีครับเป็นแม่น้ำที่ ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ แม่น้ำชี สูบขึ้นมา เพิ่นว่า เขาเพิ่นสิ ถอกแต่สิบ่แก่ว่าซั่น นะครับ สะออนน้ำบ่พี่น้อง สะออนน้ำบ่ <laughs> ข้าวโพดหน่อยกำลังงาม อันนี้ย่างกลับแล้วเด้พี่น้องนี่ ข้าวงาม คัก นี่พี่น้อง ถือฝน ฝนตกสองมื้อแล้วครับ งามคักงามแน่ ว่าหันได้แปด แปดบาทเก้าสิบตังค์ก็ถือว่าหลายนะครับหลายกว่าปีที่แล้วหัน แล้วก็ พอได้ทุนครับพี่น้องครับ ค่าปุ๋ยค่าข้าวปลูกแพงค่าจ้างแรงงานค่า ฉีดฮอร์โมนนี่แพงครับพี่น้องครับ อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศ นะครับ หลังจากกลับมาจากเฮ็ดงานฝนตกครับพี่น้องครับก็เลยมาเบิ่งบรรยากาศอ้าวเพิ่นเปิดน้ำคลองตัวสั่นเด้ ไทยพี่น้องเบิ่งกันนะสั่นดอกครับผม นะครับ เปิดน้ำคลองน้ำคลองที่ล้นแล้วน่าจะเอาเจ้าเดียวสองเจ้านะครับพี่น้อง ถ้าท่านคลองน้ำถือว่าล้นปานนี้ดอก นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝาก กำลังใจในเด้อครับเด้อกดแชร์ กด ถูกใจ กดติดตามให้แน่ครับผมช่องอ้ายบ่าวโจ้ Official ครับ ครับผม สวัสดีครับ